คำถามนี้ดีมากๆครับน้องมีน้องหลายคนเนี่ยกำลังเตรียมตัวท้องถิ่นแล้วถามว่าอ่านยังไงให้จำโอ้โหปัญหาโลกแตกครับน้อง แต่พี่บัสรวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วมีอยู่ 5 วิธีบอกเลยนะ ใครที่ชอบวิธีไหนเลือกแค่1ใน 5 นี้พอยังไงเราโดน1ใน 5 แน่นอนครับเริ่มจากวิธีที่1ครับน้องที่เขาเรียกว่ายอดฮิตตลอดกาลและทำให้หลายคนเนี่ยจำด้วยก็คือเขาเรียกว่าทำสรุปเป็นของตนเอง หลายคนเนี่ยเวลาเราเรียนผ่านตำราหรือว่าจะดูผ่านช่องอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ยพี่บัสจะขอน้องแบบนี้เสมอว่า ควรสรุปเป็นฉบับของตัวเองด้วย อาจจะเป็นเขียนคล้ายๆเรียงความก็ได้ จะเป็น mind mapping หรือจุดเน้นบางจุดก็ได้นะ ไม่ต้องสรุปทั้งหมดก็ได้ การที่เราได้ทำแบบนี้เหมือนเป็นการทบทวนของเราเองนะครับ อันนี้อันแรกเลยเนอะเรื่องเกี่ยวกับการสรุปของตัวเอง อันที่2ครับน้องเขาเรียกว่าเว้นวรรคการอ่านครับน้อง เว้นวรรคการอ่านคืออย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วหลายคนเนี่ยเราก็จะบอกเวลาหนูน้อยค่ะหนูกำลังทำงานแล้วเราก็จะอ่านแบบเดือนสุดท้ายแบบเข้มๆเนี่ยเปิดโดยที่ไม่มีวันพักผ่อนเลย สิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้คือเวลาเราอ่านเนี่ยมันต้องมีวันพัก <laughs> ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเป็นอ่านวันเว้นวัน 2 วันพัก 1 วันแบบนี้ก็ได้ วันที่เราได้พักเนี่ยสมองเราก็จะมีโอกาสกลับมา refresh เราก็จะแม่นในเนื้อหามากขึ้นโอเคไหมครับถัดมาที่ 3 ครับน้องอันนี้สำคัญมากๆ และหลายคนเนี่ยใช้เรื่องนี้เกิดประโยชน์มากๆเขาเรียกว่าให้น้องเนี่ยลองสอนคนอื่นครับน้อง คือบางทีเราอาจจะมีเพื่อนนะเราอาจจะทำสรุปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งนี้จะสำคัญมากๆเพราะมันจะเป็นการทบทวนตัวเองและสะท้อนขัดไป โดยปกติแล้ววิธีการเรียนรู้ที่ง่ายมากที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าอ่านเอง อ่านเองอยากแม่นมากขึ้น ให้เราอะไรครับน้องอ่านออกเสียงออกมา อ่านออกเสียงแล้วเราอยากให้แม่นขึ้นอีกให้เราลองสอนคนอื่นครับน้อง อันนี้สำคัญมากๆ ถัดมาที่4ครับน้องเขาเรียกว่าอ่านเนื้อหาไม่สำคัญเท่ากับการฝึกทำข้อสอบเก่าครับการฝึกทำข้อสอบเก่าเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ได้เยอะมากขึ้น การที่เรามีประสบการณ์ จะทำให้เรารู้จุดแข็งจุดอ่อน บางคนเนี่ยอ่านเนื้อหาแม่นมากๆ คิดว่าโอ้โหตัวเองนะกฎหมายฉบับนี้เป๊ะแล้วหารู้ไหมเจอข้อสอบไปเกาหัวแก๊กๆเลยเพราะอะไรเราอาจจะยังไม่ได้แม่นจริงๆ เราอาจจะเผลอหลอกตัวเอง ดังนั้นเนี่ยฝึกผ่านทำตัวข้อสอบเก่าจะเกิดประโยชน์มากๆครับและสุดท้ายข้อที่5ครับน้องเขาเรียกว่าจงเอาเรื่องนั้นเนี่ยมาผูกกับชีวิตจริง หลายคนเนี่ยเวลาเราท่องเนี่ยชอบท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองถูกต้องไหมโดยเฉพาะขาวิชากฎหมายพี่บัสจะชอบบอกว่าเรามีข่าวสารบ้านเมืองเนอะนะครับโดยเฉพาะข่าวการเมืองต่างๆเนี่ยที่เราจะพอโยงได้อยู่นะเหมือนที่พี่บัสชอบทำคลิปสรุปต่างๆอ่ะเวลาที่แบบมีข่าวเรื่องนั้นข่าวเรื่องนี้พี่บัสก็จะบอกว่าเห็นไหมมันอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับพรบนี้มันอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับประมวลกฎหมายข้อแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเขาขอให้น้องเนี่ยลองผูกโยงอย่าท่องจำอย่างเดียว แต่ให้เราลองไปดูกับชีวิตจริงด้วย ดังนั้นเนี่ย5ข้อนี้สำคัญมากๆนะแล้วแต่คนนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ1ใน 5 ข้อนี้ก็เพียงพอเกินแล้ว แต่ถ้าเผื่อใครนะครับบอกว่าอ่านหนังสือเองแล้วพี่บัสหนูยังไม่เข้าใจเลยหนูเป็นคนอ่านเข้าใจยากพี่บัสแนะนำตัวนี้แล้วกันนะติวท้องถิ่น The Series นะครบจบอยู่ในเล่มเดียว เล่มนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือแถมคอร์สเรียนเนอะที่มันจะมีเขาเรียกว่ากระดาษแบบนี้ให้เราได้ฝึกทำข้อสอบจริง มีเป็นออกมาเป็น planner แบบนี้วางแผนให้แต่ละวัน และที่สำคัญที่สุดก็คือเรียนกันตลอดชีพครบจบทุกวิชาเลขสังคมไทยอังกฤษกฎหมายอัปเดตใหม่ล่าสุดครับน้อง ถ้าน้องคนไหนสนใจนะครับเล่มนี้เนี่ยไม่ได้แพงเลยในราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น